สวัสดีครับนักเรียนครับเทอมนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในเทอมที่2นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับเทคโนโลยีนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่าคอมพิวเตอร์นะครับก็สอนโดยครับครู Amarit นะครับจันทานนท์นะครับหรือครูเทพนะครับก็ครูยังรับผิดชอบสอนวิชานี้อยู่เหมือนเดิมนะครับในภาคเรียนที่2นะครับ ก็ในภาคเรียนที่2นี้จริงๆแล้วเราจะต้องเน้นนะครับในการเรียนนะครับเกี่ยวกับโปรแกรมนะครับโปรแกรม Scratch นะครับ แต่ว่าเรามีปัญหาอุปสรรคนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะสอน onsite ได้นะครับซึ่งการ เรียนโปรแกรมนะครับโปรแกรม Scratch นะครับมันจำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการเรียนนะครับซึ่งปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ครับอาจจะมีกับนักเรียนหลายๆคนนะครับซึ่งที่บ้านอาจจะไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งอาจจะใช้โปรแกรม Scratch ไม่ได้นะครับ แต่ว่ายังไงคุณครูก็จะแนะนำนะครับว่าโปรแกรม Scratch มันมีส่วนประกอบหน้าตาอย่างไรบ้างครับโปรแกรม Scratch เขาใช้ทำอะไรนะครับ ก็ อยากให้นักเรียนได้รู้จักเบื้องต้นก่อนนะครับถ้าเปิดเรียน onsite ได้นะครับ ก็คุณครู ก็จะมาสอนปกตินะครับในห้องเรียนนะครับห้องคอมพิวเตอร์นะครับให้นักเรียนได้ ใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียน Scratch นะครับ ในเทอมนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะโปรแกรม Scratch อย่างเดียวนะครับที่คุณครูจะแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักนะครับอีกหนึ่งโปรแกรมที่จะสอนให้นักเรียนได้ใช้นะครับก็คือโปรแกรม Microsoft Office นะครับ Excel นะครับหน้าตาของ Excel นะครับที่เป็นหน้าจอแบบนี้ครับก็เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะครับ Excel หน้าตา Excel แบบนี้นะครับ หน้าตาของ Excel นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่ง Excel นี่ครับก็ เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับตารางนะครับก็ทำชาร์ตหรือว่าแผนภูมิอะไรได้นะครับก็สามารถใช้ Excel นี้ได้นะครับ ซึ่งในตอนป .3 นะครับ นักเรียนบางคนนะครับที่เรียนกับครูนะครับก็เคยได้ทดลองใช้ดูแล้วนะครับใน Excel แล้วก็ได้ใช้โปรแกรม Word ไปบ้างแล้วนะครับ แต่พอมาเทอมนี้นะครับเราขึ้นป .4 เทอมที่ 2 Excel นี้มีส่วนสำคัญนะครับที่นักเรียนจะใช้เรียนนะครับเพื่อไปต่อในชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับและก็โปรแกรม Scratch นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับที่จำเป็นจะต้องเรียนนะครับซึ่งนักเรียนป .4 นะครับถ้าเรียน ทั่วๆไปนะครับวิธีการคำนวณทั่วไปนะครับก็จะเรียน Scratch Excel แต่ ถ้าเราเปิด onsite ได้นะครับปกติเราจะมีห้องเรียนพิเศษนะครับ คนที่เรียนห้องเรียนพิเศษก็จะเรียนพวกเกี่ยวกับแอปนะครับซึ่งครูจะสอนเกี่ยวกับแอปเพิ่มมานะครับแต่อันนี้เราเจอสถานการณ์โควิดนะครับไม่สามารถที่จะ เปิดเรียนออนไซต์ได้ห้องเรียนพิเศษก็เลย ไม่ได้เปิดสอนนะครับในเทอมในภาคเรียนนี้ครับในปีการศึกษานี้นะครับ ก็หวังว่าปีการศึกษาหน้านะครับ ก็คงจะได้เรียนนะครับ นักเรียนที่ เลื่อนชั้นไปอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 แล้วนะครับ ก็มาทำความรู้จักคร่าวๆก่อนนะครับ นักเรียนไม่ต้อง ตกใจนะครับว่าครูบอกว่า เรียนโปรแกรม Excel เรียนโปรแกรม Scratch นะครับ นักเรียนบอกว่าที่บ้านไม่มีคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ คุณครูก็อาจจะใช้วิธีการแนะนำนะครับ ให้นักเรียนได้รู้จักไปก่อนว่าExcel นะครับมันมีส่วนหน้าตาอะไรบ้างคำสั่งอะไรบ้างเช่นนะครับคำสั่งไฟล์ มันใช้ทำอะไรบ้าง ไปตอนนี้ครับมีข้อมูลบันทึกเป็นพิมพ์แชร์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะมาบอกว่าวิธีการสร้างตารางเป็นยังไงนะครับ ที่ใส่ข้อมูลในตารางนะครับโทษทีนะครับ Excel คือมันให้ตารางมาแล้วนะครับ ว่าเราใส่ข้อมูลไปในช่องนี้ครับ เราทำยังไงได้บ้าง เราแทรกอะไรลงไปได้บ้างทำแผ่นชาร์ตหรือแผนภูมิอะไรเนี้ยครับ ก็ทำได้หมดนะครับใน Excel แต่ สัปดาห์นี้ครับครูก็อยากจะแนะนำโปรแกรม Scratch ก่อนนะครับ ก่อนที่ว่าเราจะเรียน โปรแกรม Microsoft Office Excel นะครับ สำหรับโปรแกรม Scratch นะครับ เราสามารถติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่มีนะครับ เราก็สามารถใช้ออนไลน์ได้นะครับ ก็เราก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าโปรแกรม Scratch ออนไลน์นะครับ ถ้าใครไม่ทราบนะครับว่า จริงๆนะครับ มันจะ ชื่อว่า Scratch นะครับ โปรแกรม Scratch นะครับ https นะครับ :/ นะครับ แล้วก็ scratch.mit นะครับ .edu นะครับ ลองดูนะครับ สำหรับนักเรียนนะครับที่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ เข้าโปรแกรม Scratch มานะครับ ปรากฏเข้าไปนะครับ หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ Scratch นะครับ เราก็สร้างนะครับ พอสร้างแล้วหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะแนะนำแต่ละเมนูนะครับ ให้เรารู้จักนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ปุ่มนี้ครับ แต่ครูจะถนัดเป็นภาษาอังกฤษ มากกว่านะครับ ในการ สอนนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษบ่อยๆนะครับ มันจะมี ผลดีต่อกับเราเองนะครับ ในการเขียนคำสั่งแต่ละคำสั่งนะครับ ก็แต่ว่าถ้านักเรียนไม่ถนัดนะครับ ก็เปลี่ยนภาษาได้นะครับ ที่กลมๆลูกโลกเนี่ยครับ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ ก่อนที่จะแนะนำนะครับ นักเรียนสามารถเปิดในหนังสือนะครับ ในบทที่2นะครับ โปรแกรมแสนสนุกได้เลยนะครับ ขอ ให้นักเรียนนะครับ ลอง search ดูค้นหาเกี่ยวกับ Scratch ก่อนนะครับ search ว่า Scratch มันมี อะไรบ้างใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ ให้เราใช้ อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นะครับ ในการเรียนนะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้านักเรียนมีคอมพิวเตอร์ที่บ้านทุกคนนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะสอนได้นะครับ ให้นักเรียนทำตามนะครับ หรือว่าให้นักเรียนทำตามคำสั่งนะครับ อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนนะครับ เป็นภาษาไทยดูนะครับเห็นไหมครับ มันก็เปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ครับ เดี๋ยวครูจะแนะนำคร่าวๆนะครับ ว่าให้รู้จักกับโปรแกรม Scratch นะครับ แต่ในวันนี้นะครับ ครูอยากให้เรานะครับ กลับไป search นะครับ search นะครับ เป็นชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานก็คือ search ดูว่าโปรแกรม Scratch นะครับมันใช้งานยังไงนะครับ มีหน้าตาหน้าต่างนะครับ แบบนี้ครับ นี่ที่ครูชี้ไปครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ให้เรา search แล้วก็สรุปคร่าวๆนะครับ ประมาณสัก สองหน้ากระดาษนะครับสองหน้ากระดาษในลงในสมุดนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งกลับเข้ามาใน Google Classroom นะครับ ในห้องเรียนของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งชิ้นงานนะครับ ที่จะให้นักเรียนได้มีคะแนนเก็บนะครับ ก็คือ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับ เรียนคอมพิวเตอร์เทอมนี้ อาจจะว่าเรียนเกี่ยวกับโปรแกรม แต่ว่านักเรียนไม่มีคอมพิวเตอร์ เราก็จะเน้นให้นักเรียนได้รู้จักก่อนนะครับ ส่วน จะทำได้หรือไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วเรียนแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับนำไปใช้ได้จริง แต่ว่ามันติดปัญหาที่ว่า นักเรียนบางคนไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ คือเป็นอุปสรรคนะครับ เรื่องใหญ่เลยนะครับ ก็ชิ้นงานของ คาบนี้นะครับ ครูก็ให้เรานะครับสรุปนะครับ สรุปเนื้อหาที่ครูให้ท้ายคลิปก็ได้นะครับ ก็คือ อธิบายเกี่ยวกับ Scratch นะครับ ให้นักเรียนสรุปลงในสมุดนะครับ สัก 2 หน้ากระดาษนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปมาปิดชิ้นงานใน Classroom นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งชิ้นงานของสัปดาห์นี้นะครับ ก็นักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าเราไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วเราจะเรียนได้ยังไง อันดับแรกให้เราจำคำสั่ง ว่าแต่ละคำสั่งเนี้ยมันใช้อะไรได้บ้างก่อนนะครับ แล้วถึง เราค่อยมาเรียนกันตอนที่ว่าโรงเรียนเปิดเรียนได้แล้วนะครับ เปิดสอนที่โรงเรียนได้แล้วนะครับ เดี๋ยว คุณครูก็จะแนะนำนะครับว่า Scratch นี่มันมีอะไรบ้างให้นักเรียนตั้งใจนะครับ หรือว่าจะจดจากนี้ก็ได้นะครับ หรือว่านักเรียนจะไป search ข้อมูลจาก Google เองก็ได้นะครับ แล้วก็สรุปมาสัก 2 หน้ากระดาษนะครับ
โปรแกรม Scratch นะครับ การเขียนโปรแกรมหมายถึงการสร้างชุดคำสั่ง เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน Scratch เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่มีคำสั่งสำหรับสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานต่างๆ เช่น ภาพเคลื่อนไหว การจำลองทางวิทยาศาสตร์ นิทาน เกม ดนตรี ศิลปะ สื่อแบบมีปฏิสัมพันธ์ การโปรแกรมภาษา Scratch จะใช้บล็อกคำสั่งมาวางต่อกันแทนการพิมพ์คำสั่ง มีตัวละครและฉากที่ใช้สร้างเรื่องราวต่างๆ จึงเหมาะกับการสอนเขียนโปรแกรมที่ส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีระบบ และการทำงานร่วมกัน การเข้าใช้งานโปรแกรม Scratch นะครับ เราจะเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ scratch.mit.edu นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา จากนั้น พิมพ์ URL ใน address bar นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่หน้าของโปรแกรม Scratch ให้คลิกที่ Create รอสักครู่หน้าต่างโปรแกรม Scratch แบบออนไลน์ก็จะทำงาน เราสามารถปิดหน้าต่างให้ความช่วยเหลือทางด้านขวาได้นะครับ ส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch มีดังนี้นะครับ 1. แถบเมนูเครื่องมือนะครับ ก็จะมีคำสั่งเปลี่ยนภาษา เมนูไฟล์ ซึ่งจะมีคำสั่งสร้างโปรเจกต์ใหม่ อัปโหลดไฟล์หรือว่าเปิดงานเดิมนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์หรือว่าเซฟงานไว้นะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับเวทีนะครับ จะมีปุ่มประทับตราตัวละคร ปุ่มลบตัวละคร ปุ่มเพิ่มขนาดตัวละคร ปุ่มลดขนาดตัวละคร และปุ่มแสดงความช่วยเหลือครับ ส่วนที่ 3 นะครับ จะเป็นส่วนของข้อมูลตัวละครที่ถูกเลือก ให้เราคลิกที่สัญลักษณ์ตัว i นะครับ ก็จะมีหน้าต่างเล็กๆโผล่ขึ้นมา ซึ่งจะบอกคุณสมบัติต่างๆของตัวละคร ส่วนที่ 4 จะเป็นกลุ่มของบล็อกต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อเราคลิกไปที่กลุ่มบล็อกคำสั่ง บล็อกต่างๆของคำสั่งก็จะโผล่ขึ้นมาด้านล่างนะครับ กลุ่มบล็อกคำสั่งมีอะไรบ้าง ก็จะมีกลุ่ม Motion เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว กลุ่ม Look เกี่ยวกับการแสดงการพูดการคิด การเปลี่ยนขนาด กลุ่ม Sound เกี่ยวกับการแสดงเสียงต่างๆ กลุ่ม Pen เกี่ยวกับการใช้คำสั่งปากกา การวาดต่างๆ กลุ่ม Data เกี่ยวกับตัวแปร การสร้างค่าตัวแปรต่างๆ กลุ่ม Event เกี่ยวกับเหตุการณ์ เช่น เหตุการณ์เมื่อธงถูกคลิก กลุ่ม Control เกี่ยวกับการควบคุม การทำซ้ำ การตรวจสอบเงื่อนไข กลุ่ม Sensing เกี่ยวกับการรับรู้ ซึ่งเราจะได้ใช้บล็อก Ask คือบล็อกในการถามคำถามเพื่อรอรับคำตอบ กลุ่ม Operator เป็นกลุ่มเกี่ยวกับการดำเนินการ การบวกลบ การเปรียบเทียบ และกลุ่มอื่นๆ เช่น การสร้างฟังก์ชันเพื่อใช้งาน ส่วนที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่การทำงาน ซึ่งเราจะเขียนสคริปต์ลงในส่วนนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือเวทีหรือ Stage ซึ่งจะเป็นบริเวณที่ตัวละครทำงานตามคำสั่งนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นรายการของตัวละคร ซึ่งโปรเจกต์ของเรามีตัวละครอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะแสดงตัวละครทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเราเพิ่มตัวละครเข้ามา ก็จะมีตัวละครโผล่ขึ้นมาในส่วนนี้ ซึ่งเราสามารถลบได้โดยการคลิกขวา แล้วคลิกที่คำสั่ง delete ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นแถบเมนูแสดงข้อมูลสคริปต์ คอสตูม และเสียงของตัวละครนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นปุ่มแสดงพื้นที่การแสดงผล เมื่อเราคลิกที่ปุ่มนี้ พื้นที่การแสดงผลก็จะขยายให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งการสั่งให้โปรแกรมทำงาน เราสามารถคลิกได้ที่ธงรูปสีเขียว และสามารถสั่งให้หยุดได้ โดยคลิกที่ปุ่มสีแดง ตัวอย่างโปรแกรมแบบง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้เหตุการณ์และคำสั่ง say นะครับ เราจะต้องคลิกไปที่ตัวละคร จากนั้นคลิกที่กลุ่มคำสั่ง Event นำคำสั่งเมื่อธงถูกคลิกขึ้นมาวาง จากนั้นนะครับเราจะไปที่กลุ่มคำสั่ง Look แล้วลากคำสั่ง say นำมาต่อกับบล็อกคำสั่งก่อนหน้านะครับ การใช้คำสั่ง say เราจะให้ตัวละครพูดข้อความใด เราจะพิมพ์ข้อความลงไปในช่องตรงนี้นะครับ จากนั้นจะให้ทำงานนานเท่าไหร่ให้เราพิมพ์เวลาเป็นหน่วยวินาทีลงไปนะครับ จากนั้นเราจะคลิกที่ธงสีเขียวเพื่อทดสอบโปรแกรมนะครับ จะสังเกตเห็นตัวละครแมวของเราพูดคำว่าสวัสดีนะครับ ก่อนที่เราจะบันทึกงานนะครับ เราจะมาตั้งชื่อให้โปรเจกต์ของเราก่อน พิมพ์ชื่อโปรเจกต์ในช่องนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่เมนูไฟล์ Download to your computer เลือกตำแหน่งที่ต้องการบันทึก ตรวจสอบ file name อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นคลิกปุ่ม Save ครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดงานที่เราเซฟไว้นะครับ ไปที่เมนูไฟล์ เลือกคำสั่ง Upload from your computer เข้าไปที่ไฟล์ของเรานะครับ เลือกไฟล์ จากนั้นคลิก Open คลิกโอเค โปรแกรมก็จะเปิดไฟล์ที่เราเคยเซฟไว้ให้ครับ ทดลองสั่งให้โปรแกรมทำงานดูนะครับ
นักเรียนก็ได้ดูนะครับคลิปวิดีโอนะครับ การรู้จักโปรแกรม Scratch เบื้องต้นไปแล้วนะครับ ก็ชี้หน้านะครับของสัปดาห์นี้นะครับของคาบแรกนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับสรุปความเข้าใจรู้จักโปรแกรมนะครับ Scratch จากคลิปวิดีโอนะครับ หรือค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรม Scratch นะครับ ลงในสมุดอย่างน้อย 2 หน้ากระดาษนะครับ แล้วก็2นะครับถ่ายรูปจากในสมุดนะครับ มาปิดงานในชั้นเรียน Classroom นะครับ นักเรียนต้องถ่ายนะครับมาปิดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นงานชิ้นที่1นะครับสำหรับคาบนี้นะครับ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับ รักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ จากโรคโควิดนะครับ ตอนนี้อำเภอหัวไทรของเรานะครับ ก็มี จำนวนนะครับ ประชากรที่ติดเพิ่มมากขึ้นนะครับ และจังหวัดนครของเราก็มีคน ติดเยอะมากนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ และก็ผู้ปกครองนะครับ ระมัดระวังนะครับ ป้องกันตนเองด้วยนะครับ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เปิดเรียน ออนไซต์เร็วๆนะครับ สวัสดีครับ